การประสบความสำเร็จสิ่งที่หลายคนปรารถนา แต่ความสำเร็จไม่จำเป็น ที่จะเป็นแค่เรื่องตัวเงินหรือความร่ำรวยเท่านั้น ความสำเร็จยังมีอีกหลากหลายมิติ เช่น มิติของความสุข ความหมายของชีวิต และไม่มีตายตัว ซึ่งบทความนี้พยายามแบ่งความสำเร็จไว้ในหลายมิติ บทความนี้ไม่ได้เป็นแค่ประสบการณ์ส่วนตัว แต่เป็นการรวบรวมจากหลายๆข้อมูลที่ได้อ่านหนังสือมามากกว่า สองร้อย เล่ม การฟังวิดีโอ และจากการเห็นตามร้านหนังสือต่างๆ จากประสบการณ์ทั้งหมดได้รวบรวมและตกผลึกออกมาเป็นบทความนี้ ซึ่งณตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ แต่ในอนาคตจะมีการอัปเดตเพิ่มเนื้อหาไว้เรื่อยๆ ตามประสบการณ์ที่ได้ตกผลึก เพราะอยากให้เป็นบทความที่เป็นเหมือนไดอารี่ ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยหรือเห็นตรงกันทุกข้อ แต่หลังจากอ่านจบแล้ว หวังว่าสักหนึ่งประโยค สักข้อที่สามารถทำให้เพื่อนๆรู้สึกเกิดแรงบันดาลใจได้ และหวังประโยชน์จากบทความนี้จริงๆ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ความสำเร็จไม่มีนิยามตายตัว คำว่าความสำเร็จนั้น นิยามความหมายของทุกคนล้วนแล้วแตกต่างกันไม่เท่ากัน และไม่จำเป็นต้องมีแค่นิยามเดียว ความสำเร็จบางคนอาจจะเป็นการมีเงินสิบล้าน บางคนอาจจะแค่สามารถเลี้ยงดูครอบครัว บางคนอาจจะแค่เห็นคนที่เรารักมีรอยยิ้ม มีความสุข บางคนอาจจะไม่ต้องการเงินมากมาย แต่ต้องการการยอมรับจากสังคม บางคนอาจจะบอกว่าความสำเร็จคือการที่ได้สร้างบริษัทแล้วสร้างผลกระทบต่อสังคม บางคนอาจจะเป็นการได้แบ่งปันเรื่องราวต่างๆ และหวังว่าผู้คนจะได้รับประโยชน์จากสิ่งสิ่งนั้น ความสำเร็จคืออัตตวิสัย คือมุมมองเฉพาะของคนคนนั้น แต่ละคนจะมีอัตตวิสัยในการมองความสำเร็จต่างกัน ความสำเร็จไม่ได้มีอยู่ก่อน เราต่างหากคือผู้สร้างและนิยามความสำเร็จนั้นขึ้นมา เราจะสำเร็จด้วยการนิยามของตัวเองหรือคนอื่น เราต้องเลือก เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อเราไม่มีนิยามความสำเร็จของตัวเอง เราอาจจะผิดหวัง เมื่อพอไปถึงความสำเร็จแล้วรู้สึกตัวอีกทีว่ามันไม่ใช่ความสำเร็จที่เราปรารถนาเลย ชีวิตไม่ใช่การลองเสื้อผ้า เรามีแค่ครั้งเดียว นิยามความสำเร็จให้ดี ขอให้ถามตัวเองว่า ฉันนิยามความสำเร็จไว้อย่างไร ข้อที่สอง เลือกเลนแห่งความสำเร็จของตัวเอง เราทุกคนต่างมีเส้นทางที่เป็นของตัวเราเอง ที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นความสำเร็จไม่ได้เป็นเรื่องของการแข่งขันกับคนอื่น แต่เป็นการแข่งขันกับตัวเราต่างหาก แข่งขันกับตัวเราคนเมื่อวาน การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการต่อสู้กับตัวเอง หาใช่คนอื่นไม่ เพราะชีวิตไม่ได้มีแบบเดียว เส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้มีเพียงเส้นทางเดียว ความสำเร็จในอดีตก็ไม่ได้แปลว่าจะใช้กับความสำเร็จในปัจจุบัน เช่นกัน เส้นทางของคนอื่นใช่ว่าจะสามารถใช้กับเราได้ นั่นคือเส้นทางชีวิตที่เราเลือก ผู้กำหนดชีวิตเราเอง จงมองหาและเลือกเลนที่จะวิ่ง ถ้าหรือถ้าไม่มีเลนให้เลือก เราก็ต้องสร้างเลนนั้นขึ้นมา อย่าไปวิ่งในเลนของคนอื่น มันไม่ค่อยสนุก ข้อที่สาม ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน มนุษย์เรามีแนวโน้มตามธรรมชาติที่จะเลือกวิธีที่สั้น ไม่ต้องใช้ความพยายามและง่ายที่สุด แต่ถ้ามองตามความเป็นจริง สิ่งเหล่านั้นยากที่จะเกิดขึ้นจริงได้ ทุกครั้งล้วนต้องผ่านกระบวนการบ่มเพาะจึงจะงอกเงยได้ ทุกความสำเร็จที่เราเห็น เราเห็นแค่ผลลัพธ์ของพวกเขาเท่านั้น เปรียบเสมือนอาหารที่สุกของเชฟมืออาชีพ แต่เรามักไม่เห็นกระบวนการการทำอาหารนั้น ว่าต้องใช้เวลา ใช้ความอดทน เรียนรู้กดดัน ผิดพลาด ผิดหวัง ฝึกฝน กว่าจะออกมาเป็นอาหารที่สุกสมบูรณ์และอร่อยได้ อย่ารีบจะทำอาหารให้สุกเร็วเกินไป จงสนุก ชื่นชมกับกระบวนการการปรุงอาหารชีวิต เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน มันคือการสะสมความก้าวหน้า วันละเล็กวันละน้อย ทุกความสำเร็จชั่วข้ามคืน เกิดจากความเพียรพยายาม อุตสาหะที่สั่งสมมานานหลายปี ข้อที่สี่ ถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องศึกษาความสำเร็จ เราเป็นเช่นสิ่งที่เราเสพ สิ่งที่เราเสพวันนี้จะกลายเป็นเราในวันข้างหน้า เช่นกัน สิ่งที่เราเป็นวันนี้คือสิ่งที่เราเสพในอดีต ดังนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จ เราก็ต้องป้อนข้อมูลเกี่ยวกับความสำเร็จเข้าไปในตัวของเราให้มากๆ วิธีหนึ่งที่ดีที่สุดคือ เราต้องมีต้นแบบแห่งความสำเร็จ จงมองหาคนที่เป็นต้นแบบ จับจ้องคนที่อยากจะเป็น แล้วศึกษาสังเกต วิเคราะห์แนวคิดของพวกเขา พวกเขาอ่านอะไร ฟังอะไร มีต้นแบบเป็นใคร มีรูทีนในชีวิตยังไง ค่อยๆลองปฏิบัติแล้วนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับตัวเอง เรียกว่าพัฒนาจากจุดที่ดีที่สุดเพื่อกลายเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เราจะเป็นเหมือนคนที่เราชื่นชอบ และต้นแบบที่เราทำตาม จงเลือกให้ดี ไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จคนใดที่ไม่เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์และสำเร็จมาก่อน แทบทุกคนล้วนเริ่มต้นจากเห็นใครสักคนเป็นฮีโร่แล้วฝันว่าสักวันหนึ่งเราจะเป็นเช่นนั้น ทุกความสำเร็จทิ้งร่องรอยไว้ให้เราได้แกะรอยเสมอดังนั้น ถ้าอยากสำเร็จก็ต้องแกะรอยของผู้สำเร็จนั้นๆ ความสำเร็จทิ้งร่องรอย ถ้าคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ชนิดเดียวกัน คุณก็จะได้รางวัลแบบเดียวกัน ข้อที่ห้า การตั้งเป้าหมายสำคัญต่อความสำเร็จ เป็นไปไม่ได้ที่จะออกเดินทางแล้วไม่รู้จุดหมาย เป็นไปไม่ได้ที่เราจะประสบความสำเร็จโดยไม่รู้ว่าจุดที่ประสบความสำเร็จอยู่ตรงไหน เราคงไม่คิดจะเดินทางโดยไม่รู้ว่าจะต้องไปทางที่ไหน และไม่มีแผนที่เส้นทางนั้น เป้าหมายคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ ยิ่งเราใช้เวลากับการตั้งเป้าหมายมากเท่าไหร่ เรายิ่งจะชัดเจนในหัว และเดินไปสู่ความสำเร็จได้ง่าย และเร็วยิ่งขึ้นเท่านั้น เป้าหมายมีข้อดีมากมาย แต่ที่ชัดที่สุดคือช่วยเปลี่ยนคำว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ขึ้นมา เป้าหมายคือสะพานเชื่อมระหว่างตัวเราในปัจจุบันกับความสำเร็จในอนาคต ความสำเร็จสร้างขึ้นได้ตั้งแต่วันนี้ ความสำเร็จจะมีรูปร่างหน้าตายังไง เราเริ่มตัดสินใจเลือก แล้วตั้งเป้าหมายตั้งแต่ตอนนี้ แล้วเราจะสัมผัสและรู้สึกใกล้ชิดกับความสำเร็จ คนที่มีเป้าหมายมักจะประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขารู้ว่าตัวเองกำลังจะไปทิศทางไหน ข้อที่หก เราทุกคนล้วนมีเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จ เราทุกคนล้วนเคยผ่านการเป็นเด็กมาก่อน และเด็กแต่ละคนที่เกิดมาล้วนได้รับเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะเติบโตไปสู่ความสำเร็จได้ ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดบอกว่ามนุษย์เรานั้นใช้พลังแฝงอันแท้จริงของตัวเองอยู่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เรามีเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จอยู่ในตัวอยู่แล้ว มีอะไรซ่อนอยู่ในตัวเรามากกว่าที่เราเห็นด้วยตาเปล่า มันเฝ้ารอให้เราบ่มเพาะให้มันเติบอยู่ให้มันเติบโตอยู่ เช่นเดียวกับมนุษย์คนอื่น ถ้ามนุษย์คนอื่นทำได้ เราก็สามารถทำได้เช่นกัน ต่างกันแค่เราต้องรู้วิธี จงขยายเส้นขอบฟ้าแห่งความสำเร็จ จงใช้ชีวิตในแต่ละวัน ด้วยความเชื่อที่ว่าเราไปได้ไกลกว่าตอนนี้ และเราไปได้ ความจริงก็คือ เมื่อใดก็ตามที่เราใช้ความสามารถที่มีอยู่ในตัว ได้อย่างเต็มที่ เราจะพบกับความสำเร็จและความสุขครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในชีวิต ข้อที่เจ็ด ความสำเร็จเป็นเรื่องของตัวเลข กฎของความสำเร็จคือ ยิ่งทำมาก โอกาสก็ยิ่งจะยิ่งมาก เราสามารถเพิ่มระดับความน่าจะเป็นของความสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำให้มากกว่าผู้ประสบความสำเร็จอื่นๆ ได้เคยทำไว้ ถ้าตามทฤษฎีหลายคนคงเคยได้ยินกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ต้องสนใจจำนวนชั่วโมง สนแค่การลงมือทำไปเรื่อยๆก็พอ จงเชื่อในกฎของการทำให้มากกว่าค่าเฉลี่ย ลงมือทำให้มากกว่าคนอื่น อ่านและฟังให้มากกว่าคนอื่น ล้มเหลวให้มากกว่าคนอื่น ยิ่งลงมือทำมัน ทิศทางที่จะถูกต้องก็มากขึ้นเท่านั้น ก็ยิ่งใกล้ความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น ถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จแสดงว่าเรายังทำไม่ถึงจำนวนที่จะมากพอ จงทำไปเรื่อยๆ ทำให้มากกว่าคนอื่น ความสำเร็จคือเกมของตัวเลข ข้อที่แปด อย่าหวังพึ่งโชคมากนัก โชคคือสิ่งที่เราต้องสะสม อย่าคาดหวังว่ามันจะเดินตามมาหาเรา เราต้องสร้างและสะสมโชคไปเรื่อยๆ สะสมโชค บวกการตื่นตัว บวกโอกาส เท่ากับโชคดี ในวงเล็บความสำเร็จ เพราะชีวิตไม่มีคำว่าบังเอิญ ทุกสิ่งล้วนมีเหตุผลในตัวของมัน อย่ารอคอยโชค เพราะไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ หรืออาจจะไม่มีเลยทั้งชีวิต แต่จงสะสมโชคด้วยการลงมือทำให้มาก ฉันคิดว่าเมื่อฉันทำงาน สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เจ็ด วันต่อชั่ว เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ฉันจะโชคดี ข้อที่เก้า สร้างชัยชนะเล็กๆน้อยๆในทุกวัน ไม่ต้องรอความสำเร็จที่สมบูรณ์ยิ่งใหญ่ เราสามารถมีความสุขกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆก่อนความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ เพราะความสำคัญไม่ได้อยู่ที่เป้าหมาย แต่เกิดขึ้นระหว่างทาง สู่เป้าหมายต่างหาก งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าในบรรดาแรงจูงใจทุกประเภทของมนุษย์ ความก้าวหน้าคือแรงจูงใจที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะความก้าวหน้าเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เป็นรูปธรรมจะสร้างแรงส่งและให้ความเชื่อมั่นแก่เราว่าเราจะไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ค่อยๆก้าวไปทีละก้าว วันละนิด เฉลิมฉลองกับก้าวเล็กๆที่ก้าวหน้า แล้วเราจะสนุกและมีกำลังใจกับชีวิตมากขึ้น บรรดาฮีโร่ทุกคนเบื้องหลังล้วนผ่านกระบวนการ การกระทำเล็กๆในแต่ละวัน อย่างคงเส้นคงวา จงบันทึกชัยชนะเล็กๆน้อยๆ เพื่อการกระตุ้นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ข้อที่สิบ เราจะผิดพลาดล้มเหลวในระหว่างทางสู่ความสำเร็จ ข้อเท็จจริงของชีวิตคือ ความล้มเหลว ผิดพลาดเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้น มันจะโจมตีเรา ไม่วันใดก็วันหนึ่งเสมอ ยิ่งเรายอมรับสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นธรรมชาติบนเส้นทางสู่ความสำเร็จได้ เรายิ่งจะเดินหน้าก้าวสู่ความสำเร็จได้เร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เพราะชีวิตจริงเราต่างหากจะต้องผิดพลาด ล้มเหลว ผิดหวัง เจ็บปวด ถึงจะเติบโตได้ แต่ต้องไม่ยกธงขาว ยอมแพ้เด็ดขาด จงแปลเปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นบทเรียนสู่ความสำเร็จ ทุกความล้มเหลว ทิ้งเชื้อของความสำเร็จไว้เสมอ จงหยิบเชื้อนั้นมาเป็นวัตถุดิบเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในอนาคต เมื่อใดที่ผิดพลาด แสดงว่าเราเข้าใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้น จงสะสมบทเรียนจากความผิดพลาด อย่าปล่อยให้มันผิดพลาดที่สูญเปล่า ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของกระบวนการแห่งความสำเร็จ คนที่หลีกเลี่ยงความล้มเหลวนั่นคือผู้ที่หลีกเลี่ยงความสำเร็จด้วย โรเบิร์ต คิโยซากิ ข้อที่สิบเอ็ด เราคือผู้รับผิดชอบความสำเร็จ ความล้มเหลวของตัวเอง ภารกิจแรกของชีวิตคือ การสัญญากับตัวเองว่าจะยืดอกรับผิดชอบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการยอมรับเราจึงจะเดินหน้าได้ เมื่อไม่ยอมรับก็ยากที่จะเดินหน้าต่อไป เมื่อเดินหน้าต่อไปยากก็ย่อมไม่เข้าใกล้ความสำเร็จ จุดเริ่มต้นของผู้ประสบความสำเร็จทุกคนคือการยอมรับทุกสิ่งที่โยนเข้ามาใส่ชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เพราะเมื่อใดที่ยอมรับความรับผิดชอบ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เราก็จะมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นได้ หยุดเป็นเหยื่อของสถานการณ์ แล้วมองไปที่กระจกบอกตัวเองว่า ไม่มีใครรับผิดชอบความสำเร็จหรือความล้มเหลวได้ นอกจากตัวเราเอง เมื่อมีความฝันก็จงรับผิดชอบต่อความฝันนั้นของตนเอง เพราะความสำเร็จและความล้มเหลวขึ้นอยู่กับตัวเรา คุณลักษณะหนึ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จทุกคนมีคือ ความสามารถในการรับผิดชอบนี่คือสิ่งที่จริงที่สุด ข้อที่สิบสอง อยากประสบความสำเร็จก็ต้องบ่มเพาะนิสัยแห่งความสำเร็จนั้นๆขึ้นมา ความสำเร็จและความล้มเหลว คือผลลัพธ์ของนิสัยที่ได้สร้างขึ้นมาในอดีต เราคือกล้ามเนื้อของนิสัย และนิสัยคือเรา ถ้าเรามีนิสัยแห่งความสำเร็จ เราก็ย่อมจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จ เพราะในทุกความสำเร็จคือการทำซ้ำจนเป็นวินัย เมื่อกลายเป็นวินัยก็จะกลายเป็นนิสัย สิ่งที่ทำในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ เป็นตัวกำหนดความสำเร็จในชีวิต นิสัยจึงเป็นตัวแปรเกม อยากเปลี่ยนชีวิตให้เปลี่ยนนิสัย วิธีการบ่มเพาะนิสัยแห่งความสำเร็จสามขั้นคือ หนึ่ง ศึกษาจากคนที่ประสบความสำเร็จว่าพวกเขามีนิสัยอย่างไร สอง เลือกนิสัยหนึ่งขึ้นมาแล้วจัดเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวัน สาม ทำซ้ำๆทุกๆวันจนกว่าจะรู้สึกว่าอึดอัดเมื่อไม่ได้ทำมัน จงเริ่มบ่มเพาะนิสัยแห่งความสำเร็จ แล้วมันจะทำงานสร้างความสำเร็จให้เรา ครึ่งหลังของชีวิตคนมิได้ประกอบด้วยอะไร นอกจากนิสัยที่เขาบ่มเพาะมาระหว่างครึ่งแรก ข้อที่สิบสาม เรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องคือ คุณสมบัติขั้นพื้นฐานที่สุดสำหรับความสำเร็จ เพราะความรู้ช่วยขยายขอบเขตความกว้างของความคิด และไอเดียใหม่ๆที่เป็นเหมือนคันเร่งเพื่อเพิ่มโอกาสสู่ความสำเร็จ ทุกความสำเร็จมีรากฐานมาจากการเรียนรู้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน โดยปราศจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอ การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือ อ่านให้มาก ฟังให้มาก และสร้างสิ่งแวดล้อมจากสร้างสิ่งแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ขึ้นมาเช่น ฟังพอดแคสต์ทุกเวลาที่อยู่ระหว่างทาง พกหนังสือติดตัวเสมอหนึ่งเล่ม สินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดคือตัวเราเอง จงตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ว่าเราจะเป็นนักเรียนที่อุทิศตนเองให้กับการเรียนรู้ตลอดชีวิต คิดเสียว่าอนาคตของเราขึ้นอยู่กับมัน ใช้ชีวิตราวกับว่าคุณกำลังจะตายในวันพรุ่งนี้ เรียนรู้ เรียนรู้ราวกับว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ข้อที่สิบสี่ ความสำเร็จมีราคาที่ต้องจ่าย โลกนี้ไม่มีคำว่าฟรี เราจะได้อย่างเสียอย่างเสมอ นี่คือสัจธรรม โดยเฉพาะความสำเร็จ เราต้องเต็มใจเสียสละบางอย่างเพื่อจะสำเร็จ หากอยากประสบความสำเร็จ เราจะต้องยอมแลกเปลี่ยนของสำคัญสำคัญอยู่เสมอ และหากไม่ยอมแลกเปลี่ยนอะไร ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เพราะชีวิตคือการแลกเปลี่ยน เราแลกความขยัน ความมุ่งมั่นเพื่อจะได้ประสบความสำเร็จ เราแลกเวลาที่จะไม่ดูซีรีส์เพื่ออ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง เราแลกเงินที่หามาได้ด้วยการยากลำบากเพื่อไปลงเรียนคอร์สเพื่อพัฒนาทักษะ อยากได้ความสำเร็จชิ้นใหญ่ก็ต้องยอมลงแรงมากเป็นพิเศษ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราว่าพอใจแลกในระดับไหน แต่ใช่ว่าทุกการแลกเปลี่ยนจะดีเสมอไป เช่น การแลกเปลี่ยนด้วยการอดหลับอดนอน ไม่ให้เวลากับคนที่เรารัก เพื่อจะได้เอาเวลาไปทำงานให้หนักขึ้น จะได้ประสบความสำเร็จได้เร็ว สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ใช่การแลกเปลี่ยนที่น่าลงทุนนัก การแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่าทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ดังนั้นทุกการตัดสินใจเลือกสำคัญ มันสำคัญมากๆ เพราะเป็นจุดที่แยกระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ กับความสำเร็จและล้มเหลวออกจากกัน ความสำเร็จมีป้ายราคาติดอยู่ เราสามารถเลือกซื้อได้ตามความพึงพอใจ ราคาของทุกสิ่งทุกอย่างคือจำนวนเวลาของชีวิตที่คุณต้องแลก ข้อที่สิบห้า อยู่ในสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จ มนุษย์เราคือแม่เหล็ก เราจะดึงดูดคนที่คล้ายคลึงกัน และผลักไสคนที่แตกต่างออกไปเสมอ สภาพแวดล้อมของเรานั้นสำคัญ จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะอยู่ในแนวคิด มีพฤติกรรมอย่างไง เพราะสภาพแวดล้อมจะทำให้เรารู้สึกนึกถึงสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่เราทำมาตลอด ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไปอยู่กับบุคคลที่ประสบความสำเร็จ มันก็จะมี มันก็จะเพิ่มโอกาสให้เรากล้าคิด มีแรงบันดาลใจ และเพิ่มโอกาสของความสำเร็จมากยิ่งขึ้น วิธีสร้างสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จที่ง่ายและทุกคนทำได้คือ เข้าร้านหนังสือแล้วหยิบมาสักเล่ม หนังสือคือสิ่งแวดล้อมแห่งความสำเร็จที่ถูกที่สุดเสมือนเราได้พูดคุยคลุกคลีกับนักเขียนหรือผู้ประสบความสำเร็จแล้ว ความสำเร็จย่อมงอกงามขึ้นมาในบรรยากาศของความสำเร็จ ถ้าอยากเก่งและก็ต้อง ถ้าอยากเก่งก็ต้องไปคลุกคลีกับคนที่เก่งกว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องไปคลุกคลีกับสิ่งที่ทำให้เกิด ทำให้ประสบความสำเร็จ จงเลือกคลุกคลีกับคนและสิ่งที่เอื้อต่อความสำเร็จต่อตัวเราในวันนี้ คือค่าเฉลี่ย ห้า คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด ข้อที่ สิบหก ความเชื่อคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ความสำเร็จเป็นของคนที่เชื่อมั่นความฝันและทุ่มเทเพื่อฝันนั้นอย่างมีทิศทางที่ถูกต้อง ความเชื่อคือพลังที่ขับเคลื่อนให้มนุษย์สร้างสิ่งที่เป็นเพียงความฝันให้กลายเป็นความจริง ถ้าปราศจากความเชื่อแล้ว อินเทอร์เน็ต มือถือ คอมพิวเตอร์ เครื่องบิน สิ่งเหล่านี้คงจะเกิดขึ้นไม่ได้ ความเชื่อจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ถ้าเปรียบร่างกายและจิตใจคือตัวเรือ เป้าหมายคือเข็มทิศ ส่วนความเชื่อคือแรงที่จะพาย ก็คงยากที่เรือจะไปถึงจุดหมายได้ ถ้าปราศจากเรี่ยวแรงที่จะพาย ถึงแม้จะมีเข็มทิศที่ถูกต้อง แต่ตัวเรือที่แข็งแกร่งก็ตาม ความฝันบวกความเชื่ออย่างแรงกล้า เท่ากับการกระทำ ถ้าปราศจากความเชื่อมั่นว่าจะประสบความสำเร็จแล้ว ก็ย่อมยากที่จะประสบความสำเร็จ เพราะมนุษย์เราเชื่ออย่างไรก็จะได้อย่างนั้น เชื่ออย่างไรก็จะทำอย่างนั้น เพราะความเชื่อไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่เราเชื่อเท่านั้น ความเชื่อยังหล่อหลอมให้เรา หล่อหลอมให้ว่าเราจะกลายเป็นคนแบบไหน การเชื่อว่าเราสามารถประสบความสำเร็จเป็นก้าวสำคัญของการเดินทาง จงเริ่มก้าว จงเริ่มก้าวเท้าขวาออกไปด้วยความศรัทธา แม้จะไม่มีสิ่งใดจะรับประกันความสำเร็จ สิ่งใดก็ตามที่จิตใจของมนุษย์เราสามารถทำความเข้าใจและเชื่อได้ มันก็สามารถกลายเป็นความจริงขึ้นได้ ข้อที่ สิบเจ็ด ผู้คนมักมองไปที่ความสำเร็จหรือความล้มเหลวมากกว่าจะมองที่กระบวนการ ผลลัพธ์หาใช่สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จไม่ วิธีการและกระบวนการต่างหากที่ทำ หยุดคิดถึงผลลัพธ์แล้วให้จดจ่อที่วิธีการและกระบวนการ สิ่ง เพราะสิ่งใดๆก็ตามล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนทั้งนั้น บางคราวความสำเร็จกว่าจะออกดอกออกผลมาให้เชยชมต้องใช้เวลาแรมปี ดังนั้นจงให้คุณค่าของกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ มากกว่าผลผลสำเร็จ เช่น เปลี่ยนจากว่าจะต้องประสบความสำเร็จ เป็นจะต้องอ่านหนังสือลงมือทำ พัฒนาตัวเอง พูดคุยกับคนที่เก่งๆให้มาก ยิ่งเราจดจ่อที่ผลสำเร็จ ยิ่งรู้สึกมีความสุขน้อยลงทุกที แต่เมื่อไรที่จดจ่อที่กระบวนการ เราจะมีแรงจูงใจและสนุกมากขึ้น ผลสำเร็จคือผลพลอยได้ กระบวนการต่างหากคือตัวจริง เชื่อมั่นในกระบวนการชีวิตของคุณจะไม่เปลี่ยนแปลงภายในหนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน อดทนไว้ ทุกสิ่งต้องใช้เวลา ข้อที่สิบแปด ความสำเร็จเท่ากับการเพิ่มคุณค่าแก่ผู้คน ปริมาณความสำเร็จขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราเพิ่มคุณค่าและช่วยเหลือผู้คน ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า มากกว่าผู้คน เราไม่สามารถประสบความสำเร็จโดยอยู่คนเดียว ความสำเร็จคือการแลกเปลี่ยนคุณค่า เราให้คุณค่าบางอย่างแก่ผู้คน ผู้คนให้ผลตอบแทนบางอย่างแก่เรา ดังนั้นความสำเร็จจึงขึ้นอยู่ว่าเรามีคนพร้อมที่จะมอบผลตอบแทนบางอย่าง เพื่อแลกเปลี่ยนคุณค่าที่เรามีบางอย่างให้ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ล้วนพุ่งความสนใจไปที่ ไปในการช่วยแก้ปัญหาให้ผู้คน พวกเขาจะคิดเสมอว่ากำลังให้คุณค่าหรือแบ่งปันอะไรแก่ผู้คนบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้ อยากประสบความสำเร็จต้องเติมเต็มคุณค่าให้แก่ผู้คน ยิ่งเติมเต็มได้มากเท่าไหร่ ความสำเร็จก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นและเร็วขึ้นเท่านั้น ระดับความเร็วของความสำเร็จเท่ากับคุณค่าที่เรามีและแบ่งปันให้ผู้คนมากเพียงเท่าใด และคุณค่านี้จะฝังอยู่ในจิตใจผู้คน ถึงแม้นตัวเราจะลาจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม อย่าพยายามเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่จง แต่จงเป็นคนที่มีคุณค่า ข้อที่สิบเก้า การรู้ความหมายของชีวิตช่วยเร่งความสำเร็จ ความสำเร็จคงไร้ความหมาย ถ้ามันไม่มีความหมายและไม่เติมเต็มหัวใจของเรา ความหมายของชีวิตคืออะไร อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เราเกิดมาเพื่อทำอะไรให้กับโลกใบนี้ เหตุผลใดทำให้เราตื่นเต้นที่อยากจะตื่นเช้าเพื่อมาทำในสิ่งนั้น ชีวิตเรียกร้องเหตุผลของการมีชีวิตอยู่กับเรา เรามีหน้าที่มอบความหมายนั้นให้แก่ชีวิต ยิ่งเราค้นหาความหมายของการมีอยู่ของชีวิตเราได้เร็วเท่าไหร่ เรายิ่งมีเหตุผลและพลังที่จะลงมือทำมากขึ้นเท่านั้น ทุกวินาทีเรากำลังถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ จงเลือกสิ่งที่เราที่ลงแรงให้ดีว่ามันมีความหมายต่อเราอย่างไร และผู้คนอย่างไร ความสำเร็จจะไม่มีความหมายเลย หากไม่มีคนที่คุณรัก ไว้แบ่งปัน ข้อที่ ยี่สิบ ลงมือทำ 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 ทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่การลงมือทำ ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่มีอาหารที่ชื่อว่าการลงมือทำ การลงมือทำก็เปรียบเสมือนอาหารทั้งสามมื้อของเรา ต้องกินมันทุกวัน คงไม่มีใครที่เคยกินข้าวสามมื้อทุกวัน แล้วจู่ๆไม่กินสักมื้อเลย ในวงเล็บยกเว้นคนทำ ไอ เอฟ หรือลดน้ำหนัก ในวงเล็บปิด เช่นกัน การลงมือทำไม่ต่างจากอาหารที่เราต้องป้อนเข้าปากทุกๆวัน ถ้าปราศจากการลงมือทำ ทุกสิ่งอย่างจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ลุกขึ้นมาจากความฝัน ลุกขึ้นมาลงมือทำ ทำให้ฝันนั้นกลายเป็นความจริง แม้จะเป็นคำพูดที่ทุกคนคุ้นเคย แต่มันก็ยังทรงพลังเสมอ บอกตัวเอง ลงมือทำ ลงมือทำ และก็ลงมือทำ การลงมือทำคือภาษาสากลของความสำเร็จ ก่อนจากกัน อ่านจบแล้วเป็นอย่างไรบ้าง มีชอบข้อไหนเป็นพิเศษไหม หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากบทความนี้ และอย่าลืมแวะเข้ามาอ่านบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ จะคอยอัปเดตเนื้อหาอยู่เสมอ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมีสิ่งหนึ่งที่มีสัญญาณสำหรับความสำเร็จที่ง่ายที่สุดที่อยากฝากไว้ แค่เราสามารถยิ้มกับตัวเองได้ทุกวัน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว